ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นบาทนะครับผม
ห้าหมื่นบาทหายเหนื่อยยัง
ครับก็หายเหนื่อยแล้วครับ
เป็นไงวันนี้หมดไหมเนี่ย
ก็ไม่หมดครับวันนี้ครับ ก็วางแผนมาก็จะเดินยกยกสี่ไปยกสาม
โอ้ตามแผนไหมเนี่ย ตามแผนไหมแรกๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะโดนนั่นโดนนี่อยู่นะ
ครับผม
ใช่ไหม
ก็ก็พะวังก็เขาเตะซ้ายต่อยยกสองซ้าย
เออเออวันนี้เราอาวุธเราลูกไหนที่เราคิดว่า เราชนะคู่ต่อสู้
ก็เขาน่าจะแตกครับ
แตกด้วยนะแตกยกต้นๆเนี่ยใช่ไหม
หักล้มยกสี่อะครับ
เฮ้ยแตกแตกยกต้นๆเลยพี่เหรอ
หักล้มยกสี่ได้
ก็
ยกสามนะเขาบอกว่ายกสาม
แล้วก็ได้หมัดด้วย
ครับผม
เน้นเน้นวันนี้เน้นหมัดมาโดยเฉพาะเลยไหม
ครับผม
โอ้โหชกยังกะชกชกมวยสากลสมัครเล่นเลยนะ
เราชกให้ทีมตำรวจด้วยใช่ไหม
วันวันนี้วันนี้ วันนี้กับงวดที่แล้วเป็นไงบ้าง
ก็
ที่ชนะมาเนี่ย
ก็ไฟต์ที่รับแพ้แพ้
โอ้แพ้เหรอ
แพ้นอกไอ้คอมแบ็ก
แพ้ใครไม่ใช่เคยเคย ชนะ
comeback comeback comeback
เอ่อเคยเคยชนะน่ารักมา
ครับผม
ตอนนั้นกับตอนนี้มันต่างกันไหม
ต่างต่างกันครับก็
ชนะตอนนั้นกับชนะตอนนี้
ครับก็ไฟต์นี้ก็ตั้งใจซ้อมมาดีครับ
อ่าวันนี้เอาฉีดเท่าไหร่นะครับ
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นบาทเนาะ
ครับผม
หมดไฟนี้ไปแล้ว อยากจะเจอใคร อยากจะแก้มือใคร ที่แพ้มาใครอ่ะ
ก็ ก็แล้วแต่ทางโปรโมเตอร์ครับ ขอขอตัวเท่าๆกันหมดครับใหญ่สูงไปใหญ่ไปก็ต่อยยาก
พิกัดพิกัดเท่าไหร่อาถามทานเอกเลยพิกัดเท่าไหร่
ก็ประมาณไม่เกินร้อยร้อยยี่สิบเจ็ด
ไม่เกินร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับผม
อยากอยากแก้มือ comeback ไหมเราเรา
อ่า
ใหญ่นะ
เคยแพ้
comeback ใหญ่
มันใหญ่ไปใหญ่ไป
ใหญ่ครับ
ใหญ่ไปไป
ไม่ไหว
คำแรก
ไหวไป
บีบลงมาหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อถ้าบีบลงมาหน่อยอ่ะ
เท่าเท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยยี่ร้อยยี่สิบหก
เขาเราเราเท่าไหร่
ผมก็จะต่อให้ผมจะปอนด์สองปอนด์
อืมอ๋อต่อยหน่อยอะ
พอได้อยู่นะ
ครับผมก็แล้วแต่ทางผู้ใหญ่ครับ
เอาละครับ เออแล้วถามผู้ใหญ่นะ ตอนนี้ วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้ววันนี้อยากจะขอบคุณใครบ้างเนี่ยเอาบอกให้เร็ว
ก็อยากขอบคุณเสี่ยแก่ขอบคุณในทีมงานพีเคพลบุญก็นาบุตรแล้วก็พลตำรวจโทพนาถหลักบุญครับผม
เออ อ๋อเป็นตำรวจอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ไอ้สอบชั้นกลางครับ
สอบสวนกลางแล้ว
ครับผม
บชกนะ
ครับบชกครับ
โอ้โห แล้วมีเวลาซ้อมมวยเหรอ
ก็ขอ
เป็นทั้งตำรวจ จับโจรผู้ร้ายด้วย แล้วต้องมาชกมวยด้วย
ก็ ครับก็ขอนาย
แบ่งเวลายังไง แบ่งเวลายังไง
ก็ขอนายครับมีรายการก็ขอนายมาซ้อม
อา
ครับต่อยเสร็จ่ก็เข้าที่ทำงานครับ
โอ้นี่จับทั่วประเทศเลยนะบชกนี่ เอาละครับอันนี้
โลร้อนร้อนอย่าไปได้โลที่ไหนล่ะ
ยินดีด้วยวันนี้ วันวันนี้วันวันวัน.